ครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนนะครับ สวัสดี FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC แฟนคลับของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำนะครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาบอกสู่ฟังนะครับ มื้อวานนี้ได้ข่าวว่า เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋ง เข็มกลัดหลุดครับ แล้วก็ทิ่มเข้าที่เอวของน้อง ก็คือเจ็บนั่นแหละพี่น้อง แล้วทีนี้ได้ไปเห็นคลิปที่กำลังเป็นไวรัล คือว่า ณ ตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น ไม่มีใครเข้าไปช่วยน้องจริงหรือ กระแสสังคมตัดกระแสตอนนี้ออกมาว่าจังซี่ว่า เป็นหยังคือบ่มีคนไปซอยน้อง แล้วคนที่อยู่ร่วมฉากกับน้อง เอ๊ะ ทำไมถึงไม่เข้าไปช่วยน้อง อ่ะ ผมจะมาบอกเรื่องนี้สู่ฟังนะครับเนาะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก่อนอื่นเลยนะครับ หลังจากจบงานแล้ว อีหล่าก็ได้ออกมาโพสต์ส่งงานเหมือนเช่นเคยนะครับ ส่งงานวันนี้ขอบพระคุณที่เอ็นดูฮักแพงหล่าตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ พ่อพ่อแม่แม่ก็ยังฮักแพงหล่าอยู่ตลอด มื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหล่าหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มป๋าหล่า มื้อนี้หล่ามีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหล่า ขอบพระคุณโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่คอยสนับสนุนหล่า ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ และก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มอบโอกาสให้หล่า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ FC ที่ฮักแพงหล่าเด้อจ้านะครับ และก็มีแฮชแท็กมาลัยเนาะ อู้ มาลัยหลายอีกแล้วครับพี่น้อง มีแฮชแท็กมาลัยจากพ่อใส แม่พิมพ์พิชชา แม่มนตรี แม่รัตกนก แม่รักดี พ่อสมพร แม่สิริพรนะครับ แล้วก็แม่กนกทิพย์ พ่อแม็ก FC เกาหลี พ่อสุพนัย แม่นิดา แม่ยุพิน แม่ธัญรัตน์ พ่อชราวุธ แล้วก็ FC ระยอง แม่แสงมณี แม่สมพาน พ่อวีนัท พ่อพรชัย แล้วก็มีแม่สุรัตติการ แม่กาญจนา แม่รัศมีนะครับ แม่รักกี้ พ่อดำรง แม่สายฟ้า แม่ดวงนภา พ่อนนท์ แม่อ้อ แม่จัน แล้วก็ FC พลังเงียบลิงน้อยครับ แล้วก็มีแม่ออนอนง แม่ลินดา แม่บุ๋ยเชียงใหม่ พ่อสัญญา แล้วก็มีพ่อมานพ แม่สวัย พระอาจารย์สาคร พ่อบุญเลิศ แม่สมจิต พ่อวิชัย แม่สมใจ แล้วก็ FC ไม่ออกนาม แล้วก็ FC ชัยภูมิ แล้วก็หลวงพ่อหนองน้ำคำ แล้วก็มีพระอาจารย์ น่าจะเป็นสมพรเนาะ แล้วก็แฮชแท็กมาลัยด้านหน้าเวทีนะครับแฮชแท็กขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้หล่าและก็สิ่งของมากมายที่มอบให้หล่าเด้อจ้าหล่าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้า นี่นะครับเป็นโพสต์ส่งงานเนาะ แล้วคืนนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะมื้อนี้วันที่19 เมษายนนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่ บ้านขามป้อมตำบลบ้านลานอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับมื้อแลงมาให้กำลังใจหล่า อยู่บ้านขามป้อม เด้อจ้า นี่ครับ มาบอกถึงเรื่องนี้นะพี่น้องกำลังเป็นกระแสกำลังเป็นไวรัลอยู่ในกลุ่มบ้านฮักของอีหล่าเองเนี่ยก็มี เห็นมีโพสต์แบบคลิป เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแล้วบ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้ไปเห็นในช่องของตอตอนะครับในแอปดำเนาะเขาได้ลงเรื่องนี้ไว้ว่านี่เขาใส่พาดหัวไว้จังซี่เนาะพี่น้อง ไม่คิดช่วยน้องเลยไม่คิดช่วยน้องเลยข้างหลังคือหุ่นตีนี่ขออภัยนะครับอันนี้อ่านตามเพื่อนว่าเนาะ นี่นะครับ เป็นช่วงล่ำเรื่องเนาะ นี่นะครับเหมือนตอนนั้นน้องก็หันหน้าหันหลังอยู่นะ เนี่ย น้องก็เอามือจับตรงเอวไว้ด้วยนะ แล้วเพลงมันขึ้นแล้วแม่มันต้องร้องแล้วแม่ เนี่ยน้องเอามือหนึ่งอะครับจับ
และพี่ชายเอ๋ยเคยกินข้าวความน้องบ่เที่ยวฟังทาง ละเอ้ยไป ห่างห่าง สามบ่แน่
สรุปใครเอาพี่หมอนอิงมาช่วย เห็นป่ะครับ
ฟังลำตะโพงจอยน้องเมื่อคอย อยู่เด้อ
สปิริตดีมาก โอเซเบิ้งไหม นี่นะครับนี่นะ นี่นะน้องเอามือจับไว้นะ เห็นบ่ เรากระหันน้องกระหันหน้าหันหลังคืออยากได้คนซอยนั่นแหละครับตอนนั้นนะตอนนั้นแต่เพลงมันขึ้นแล้วไงน้องก็ต้องร้องไง แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะถือว่าสปิริตดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับลองมาดูกันหน่อยดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอาเสียบสละคลิป เอา สักครู่เดี๋ยวครับพี่น้อง คลิปหาย เอ้า เพิ่งเปิดเมื่อกี้แหม สักครู่นะครับ ผมสิพาอ่าน อ้าว ไปทางใดละเสียแล้ว กล้อง นี่เนาะ คลิปนี้เนาะ อ่ะ นี่นะครับ เป็นคลิปนี้เนาะ อ่ะ มาอ่านเรื่องคอมเมนต์นะครับ ขออภัยนะพี่น้องวันหนึ่ง มาอ่านคอมเมนต์นะ น้องเป็นอะไรคะ หลายๆ คนก็เข้ามาถาม อ่ะ ต้องขอบคุณพระเอกกฎรังสิมันต์นะครับ กฎรังสิมันต์เพชรบ้านแพงเข้ามาตอบนะครับผม เข้ามาตอบคอมเมนต์เนาะ ที่มีแฟนคลับถามเข้ามาว่าน้องเป็นอะไร เราก็เลยรู้ไงว่าน้องอ่ะ คือเข็มกลัดมันหลุด แล้วมันปักเอวน้องครับ ตอบแทนนะ สปิริตน้องดีมาก เลือดออกแต่ก็ร้องเพลงต่อได้ ป๊าด พี่น้องเลือดออกพร้อม ขอบคุณพระเอกกฎนะครับ ที่เข้ามาตอบเนาะ ให้แฟนคลับได้รู้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีนี่คนถามว่า นี่ อ๋อ นี่น้องกฎก็มาบอกอีกข้อความหนึ่งอยู่ บอกว่าเข็มกลัดมันหลุดแล้วมันปักที่เอวน้อง ขอตอบแทน สปิริตน้องดีมาก ขนาดเลือดออกยังร้องต่อได้ เก่งอีหลีครับ แล้วก็มีคำถามเข้ามาว่า เอ๊ะ แล้วคนที่อยู่ร่วมฉากกับน้องเนี่ย ณ ตอนนั้น หรืออาจจะไม่เห็นหรือเปล่าเนาะ ว่าน้องเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็เลยบ่ได้เข้าไปซอย อันนี้เราก็ต้องมองมุมกว้างๆ นะ อย่าเพิ่งไปตัดสินเพิ่นเด้อว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่เข้าไปซอยนะครับ นี่ มาลัยพ่อหลอดต้องเข้าแล้ว ก็มีพ่อหลอดนะครับ พ่อหลอดที่ใส่ชุดเขียวนี่ล่ะ ไปเบิ่งน้อง แล้วก็ไปตามพี่หมอนอิงมาซอยน้องนะครับ แต่ชื่นชมสปิริตของอีหล่าอุ๋งอิ๋งอีหลี เจ็บก็คือเจ็บ น้องอยู่เสียพี่น้องเอาว่า จับไว้ เจ็บทั้งเจ็บทั้งเลือดออก แล้วเพลงมันขึ้นแล้วอ่ะ มันก็ต้องร้อง ต้องเอาหน้าเวทีให้อยู่อีกต่างหาก โอ้โห ชื่นชมสปิริตของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับผม บางคนก็ถามว่า เอ๊ะ ทำไมข้างหลัง ถามถึงข้างหลังเยอะเลยครับพี่น้อง บางคนก็บอกว่าอย่าคิดมากนะ FC ต่างคนมีหน้าที่ มีจุดยืน มีหน้าที่อยู่ในจุดรับผิดชอบ บางคนก็ถามว่าหน้าที่รับผิดชอบก็รู้ แต่มันช่วยกันไม่ได้เลยหรือ ดูหลายรอบแล้วสงสารอีหล่าลิงน้อย แนมหาคนซอยก็บ่มีคนไปซอยเลยเนาะ มีพี่หมอนอิงคนสวยที่ช่วย น่ารักมากจ้า แค่นี้ก็พากันดราม่า นี่ล่ะ คอมเมนต์นี่บอกว่า แค่นี้ก็พากันดราม่า เรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะ อยากให้เข้าใจ อยากให้เข้าใจนะฮะ ไม่อยากให้ดราม่านะ ที่ผมออกมาว่า ผมก็ไม่ได้อยากว่าจะให้ดราม่า คนที่ศิลปินที่อยู่ร่วมฉากกับน้องนะ เพิ่นอาจจะบ่เห็นอีหลีพี่น้อง หรือ ณ ตอนนั้นอาจจะไม่รู้ เพราะว่าเพลงมันขึ้นแล้ว มันเป็นโชว์ที่ดนตรีขึ้นมาแล้ว เพลงก็ขึ้นแล้ว น้องขึ้นแล้ว น้องแค่เอามือเงื้อจับไปแบบนี้หรือเปล่า น้องก็หันหน้าหันหลังแบบนี้ ศิลปินที่อยู่ร่วมฉากก็อาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้นะครับ อย่าไปดราม่า อย่าเพิ่งไปว่าให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มองในมุมกว้างแล้วเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การแสดงโชว์ก็ออกมาได้อย่างสง่างามสุดยอดมากๆ ต้องขอชื่นชมของสปิริตของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ